กราบสวัสดีมิตรรักแฟนพระทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ ก็มี ที่ได้มาใหม่เมื่อวานนะครับ ก็วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ ก็เพื่อชอบ นะครับชิ้นไหนก็ดูได้ครับ นี่เป็นสินหลวงพ่อเดิมนะครับ เลี่ยมเงินเก่านะครับ ดูให้ชอบให้ใช่นะครับ แล้วทักมานะครับ เอาคนชอบจริงๆนะครับ นะให้คนชอบจริงๆครับ ศิลปะนะครับนะ เดี๋ยวมาดูมีด สักเล่มดีกว่านะครับ มีดหลวงพ่อเดิมครับ เผื่อมี ท่านใดชื่นชอบนะครับก็ทักทายแอดไลน์เข้ามาแล้วกัน นะครับ เอาคนชอบจริงๆนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดสาลิก ประมาณ3นิ้วนะครับ4นิ้วได้ครับ4นิ้วรวมด้ามนะครับประมาณ4นิ้วนะครับ4นิ้วนะครับ จากที่ผมหายไปมีดไปหลาย <laughs> หายไปพักหนึ่งนะครับนะเมื่อก่อนนี้โหมีด ขายดีมากนะครับ นะครับก็มาดูได้นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่อันนี้เพิ่งได้มานะสักพักแล้วครับ นะครับเป็นหัวเนี่ยเป็นแกะเป็นสิงห์ สามฝันนะครับหลวงพ่อเดิม หัวนี่แกะด้วย ข้างในอาจจะหลุดไปครับมาหุ้มด้วยทองและแกะด้วยทอง ข้างหลังก็เป็นทองเหมือนกัน นะครับแต่กรอบนอกนี่เป็นเงินชุบทอง นะครับกรอบนอกนี่เงินชุบทองนะครับ สามฝันเก่านะครับนะ เนี่ยแกะด้วยทองนะครับเนี่ยครับ นะฮะ ก็มาดูนี่ชิ้นหนึ่งนะครับ เป็น ตีหลวงพ่อนกก็ได้ครับนะครับหรือตีลึกไปกว่านั้นนะครับ เนี่ย เป็นจานนะครับ หลวงพ่อนกนะครับ เป็นเขี้ยวหมีนะครับเป็นเขี้ยวหมี นะ ภาพเก่ามากครับ ตัวนี้เก่าจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ เขี้ยวหมีนะครับอุด นะครับ ใต้ฐานนี่อุดนะครับนี่ใต้ฐานนี่อุด นะอุดด้วยตะกรุดนะครับ1ดอก นะครับแล้วก็เลี่ยมด้วยทอง นะครับทองเปอร์เซ็นต์ดีด้วยนะครับนะ เป็นเขี้ยว นะครับ อันนี้ไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับ แต่จานไปทางจานหลวงพ่อปานนะครับจานออกไปทางหลวงพ่อปาน นะครับเขี้ยวฉ่ำนะครับ มีตะกรุดทองใต้ฐานนะครับ ได้มาแบบนี้นะครับนะได้มาแบบนี้นะครับนะ ก็ ไปแบบนี้นะครับนะ จะไม่รื้ออะไรทั้งสิ้นนะครับนะ พร้อมทองด้วยนะครับ เปอร์เซ็นต์ทองดีมาก นะครับ ลองดูครับ เดี๋ยวมาดูนี่คือหลวงพ่อเงินนะครับก็ตลับเดิมนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวแกะให้ดู นะครับเนื้อเก่าแล้วครับลงรักชาติแดง นะครับ นี่เลี่ยมเปิดหน้านะครับ เลี่ยมเปิดหน้านะครับ ข้างหลังข้างหน้านี่สึกหมดแล้ว นี้ดูเป็นน่าจะเป็นพิมพ์ ขี้ตานะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา นะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับสีชายประมาณนี้ นะครับ พร้อมตลับหนึ่งใบนะครับ พร้อมตลับหนึ่งใบนะครับนะ เก่าจริงครับนี่เก่าจริงนะครับเพิ่งได้มานะครับ เพิ่งได้มา ดูให้ชอบไม่ใช่แล้วทักมานะครับนะครับดูให้ชอบไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับนะ อันนี้ก็ได้มานานแล้วนะครับเอามาให้ชมกัน นะครับนะ ตลับทองหนึ่งใบนะครับเป็น พิมพ์ขี้ตาสามชาย นะครับ ขี้ตาสามชายครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ให้ชมเนื้อหานะครับ มีคราบขี้เบ้านะครับนะ มีขี้เบ้าครับดูครับดูกระแสเนื้อครับ นะครับ ความเก่านะครับมีความเก่า พระจะโดนล้างมาบางส่วนนะครับ มีขี้เบ้าครับให้ดู ก่อนมีคนถามมาเยอะนะครับนะวันนี้ผมมีโอกาสนะครับ พระบางองค์นี้ก็ไม่ได้ขายถูกนะครับต้องบอกก่อนนะครับ ขี้เบ้าครับเดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยครับขี้เบ้า เนี่ย เต็มองค์นะครับ เนื้อดูง่ายครับพระองค์นี้ดูง่ายจริงนะครับต้องบอกเลยว่าดูง่ายจริง นะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะ ก็เดี๋ยวองค์อื่นนะครับใครชอบอะไรก็ทักทายเข้ามาแล้วกันนะครับ สัน.บางคลานยินดีรับสายนะครับนะ ก็ ทักทายกันได้ตลอดนะครับ ก็เบอร์เดิมนะครับ 0889595294 นะครับ ติดต่อ ได้ตลอดนะครับ ก็วันนี้มีประมาณนี้นะครับนะ ก็ล่ำลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ